1 ถึง 100ถ้าโดนเลขไหนน้องเอาไปเลย
34ค่ะ
34เฮ้ยมีเหรอ เอาไปเลย
อุ้ย22
ไม่มีครับ
24
ไม่มีครับ
50
ไม่มีครับ
20ค่ะ
20ไม่มีครับ
80
80ไม่มีโอ้ยอีกนิดเดียวนะหมดเวลาครับน้องได้กดติดตามช่องเลิฟอยู่ปะนี่งั้นเดี๋ยวพี่ให้หนูเพิ่มอีก30วิ3 2 1จับเวลาครับ
84
ไม่มีครับอ่ะ
80ค่ะ
86ไม่มีครับ
55
ไม่มี
ยังไง26ค่ะ
26มีนี่น้องอันนี้ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
61
ไม่มี
ไม่มี72
72มีเฮ้ยทำไมหนูเนี่ย
ได้
เลขสวยเลขเบิ้ล
99เหรอ66 55
ไม่มี
95
95เหรอ95ครับผมน้องใจเย็น
เต็มมือแล้วอ่ะ
ใจเย็น
88ค่ะ
88นี่อันนี้ของหนูเป็นน้ำหอมอันนี้เป็นน้ำหอม ขอบคุณครับหมดเวลาครับผม